บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจาก Bring Smile Back to School กับการฟื้นฟูโรงเรียนวัดน้ำเต้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน พร้อมกลุ่มจิตอาสาจากโครงการพลังน้ำใจไทย Power of Thai ได้ลงพื้นที่ฟื้นฟูอาคารเรียนให้กับโรงเรียนวัดน้ำเต้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่นะครับ คือในประเทศเราเนี่ยจะต้องประกอบด้วยภาคเอกชน ภาคราชการนะครับและประชาชนทั่วไป ซึ่งถ้ามีการเกื้อกูลช่วยเหลือกันนะครับผู้ที่ไม่ลำบากช่วยเหลือผู้ที่ลำบากนี่นะครับก็จะเกิดความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับต่อไปประเทศเราก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
โครงการพลังน้ำใจไทยนะครับ พลังของท่านสามารถจะ นำไปช่วยเหลือได้ ถ้าทำไปก็จะมีประโยชน์มากๆครับ กับโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยทั้งหลาย อย่างเช่นโรงเรียนวัดน้ำเต้าเนี่ยประสบแล้วก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาทันทีทันใด ขอให้ทำโครงการนี้สามารถจะทำได้ให้ทำต่อไปครับ เป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์มากครับ
ไทยเบฟขอบันทึก Bring Smiles Back to School กับการฟื้นฟูโรงเรียนวัดน้ำเต้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่า